สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม CABAL M นะครับ แล้วก็อย่างที่ชื่อคลิปนี้แจ้งเลยวันนี้เรามีของขวัญมาแจกนะครับต้อนรับปีใหม่ ซึ่งกิจกรรมปีใหม่ที่เราจะแจกของขวัญแจก gem กันเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอฟังกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะเข้าสู่ส่วนนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เป็นผู้ชมใหม่ๆ ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆการกด Subscribe การกดไลค์เนี่ยก็เหมือนเป็นการดัน engagement นะครับให้ YouTube เนี่ยแสดงผลช่องเรามากขึ้น จะได้มีผู้ชมใหม่ๆ มีเพื่อนๆใหม่ๆเนี่ยเข้ามารับชมคลิปในช่องเรากันมากขึ้นนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel เราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเว็บไซต์สำหรับการเติมเกมนะครับผมขออนุญาตฝากร้านเพจ Facebook ZGoGH นะครับมีบริการรับเติม gem นะครับในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการเติมเงินแบบถูกกฎเกมทุกอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหา gem นะครับสำหรับการนำมาใช้ในการเล่นเกม CABAL M หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหาเว็บไซต์สำหรับการจำหน่ายบัตรเติมเงินนะครับหรือเกมมือถืออื่นๆเนี่ยก็สามารถนะครับติดต่อไปได้ที่เพจ Facebook ZGoGH ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับมีทั้งบริการเติมเกมมือถือนะครับเติมเกม พี ซี แล้วก็จำหน่ายบัตรเติมเงินนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเกมไหนสนใจรูปแบบไหนก็ทักไปสอบถามที่ลิงก์ Fanpage ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าสู่คอนเทนต์ของการแจกของกันนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของ CABAL M นะครับซึ่งจริงๆคอนเทนต์ของการแจกของวันนี้เนี่ยแจก gem วันนี้ก็เป็น CABAL M เป็นหลักใช่ไหมแต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสังเกตตัวละครนิดนึงวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับตัวละครใหม่นะครับเลเวลสิบเป็นตัวละครเด็ก ซึ่งคลิปนี้นะครับคอนเทนต์ที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการแจกของนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ ZRC ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ช่วงนี้คนถามกันมาเยอะมากนะครับมันจะเป็นคำถามที่ประมาณว่าหนึ่งเลยก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยเริ่มเล่นตอนนี้ทันไหมสองคือผู้เล่นใหม่ตอนนี้เนี่ยถ้ามาเล่นเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างเล่นยังไงนะครับเก็บเวลยังไงหาของยังไงฟาร์มที่ไหนแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือว่าซื้ออะไรนะครับในช่วงการเริ่มต้นก็คือวิธีการเล่นคร่าวๆในช่วงแรกนะครับ ก็เป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากซึ่งผมก็ได้ให้คำแนะนำคร่าวๆไปแล้วล่ะแต่ว่าคำแนะนำที่เราให้ไปเนี่ยมันจะไม่ได้ดีที่สุดถ้าเราไม่ได้ลองทำเองถูกไหมเพราะว่าคำแนะนำที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่เราอ้างอิงจากการที่เราเคยเล่นตัว CABAL M แบบนับหนึ่งนับศูนย์เนี่ยตั้งแต่เมื่อปีสองปีก่อนถูกไหม ตอนนี้เนี่ย patch ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปนะครับทั้งตัวข้อมูล patch นะครับตัววิธีการเก็บ quest ที่ง่ายขึ้นการเดิน quest ที่สะดวกขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งมันมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะรวมถึงมูลค่าไอเทมใน dungeon เนี่ยมันราคาถูกลงมันก็ทำให้การตั้งตัวเนี่ยมันยากขึ้นด้วยนะครับประจวบเหมาะกับช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมเซิร์ฟคูณมาพอดีนะครับมีอาทิตย์นี้เนี่ยมีเซิร์ฟคูณพอดีมันก็เลยส่งผลให้เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ stream นะครับตัวละครนี้เก็บเวลนะครับแล้วก็ทำเป็นแนวทางพูดให้ผู้เล่นใหม่ไปในตัวนะครับแล้วเราจะทำคลิปสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเราเก็บเวลยังไงทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะไม่รู้ถึงปัญหาถ้าเราไม่ได้ลองไปสำรวจไม่ลองไปเจอด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเชิญกับความยากลำบากนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะมาลองเวลมาลองเก็บเวลมาลองตีมอนมาลองเดิน quest หาเงินแบบที่นับหนึ่งใหม่นะครับมีแค่พรีเมียมอาจจะมีเงินตั้งตัวเล็กน้อยนิดหน่อยแต่แบบผมเชื่อว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้ซึ่งมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะน่าเบื่อหน่อยสำหรับผู้เล่นเก่าแต่ว่าอยากให้เข้าใจตรงกันว่าคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยเราทำเพื่อ support ผู้เล่นใหม่ให้เขาทำตามเราได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมากแล้วก็สามารถมาดูย้อนหลังเพื่อเล่นตามได้เลยเหมือนกับเราเล่นไปพร้อมๆกันเพราะว่าผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยคนเล่นใหม่ค่อนข้างเยอะแล้วก็คลิปเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะช่วยตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าถึงจะพูดไปขนาดนั้นผมก็ไม่รู้เลยนะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับกับการที่เล่นแบบไม่มีของเลยใน patch ปัจจุบันอันนี้เนี่ยต้องลองดูด้วยกันแต่ว่าจริงๆตัวเกมก็มีกิจกรรม Candy นะ support แจกอยู่ถ้าเราเก็บเลเวลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้นะครับก็น่าจะสบายขึ้นก็เหลือแค่ว่าเราจะทำไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าแค่นั้นเองโดยตัวละครที่เราจะทำกันนี้เป็นตัวละครในเซิร์ฟทอรัสนะถ้าใครที่แบบอยากจะมาเริ่มใหม่ด้วยกันก็มาจอยด้วยกันได้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้อ่ะทีนี้นะครับผมยืดเยื้อกันมานานนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับใช้คลิปนี้เป็นตัวแจกของนะครับเป็นของรางวัลปีใหม่แล้วกันเนาะสำหรับช่อง ZRC ซึ่งต้องบอกก่อนว่าของรางวัลนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากคุณ พี ซี หรือว่าเจ้าของ ไอ ดี นี้นั่นเองนะครับโดยเราจะทำการแจกนะครับสุ่มแจกตัว Force Gem ทั้งหมด หนึ่งพัน gem นะครับมูลค่ารวม หนึ่งพัน gem นะโดยที่เราจะแจกทั้งหมดสามรางวัลนะครับเป็นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยห้าร้อย gem แล้วก็รางวัลที่สองเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อย gem นะครับโดยที่คุณ พี ซี เนี่ยจะเติมเงินให้กับร้านพี่อั๋นนะครับเติม cash เข้าไปในตัวของผู้โชคดีเลยอย่างคนที่ได้รางวัลห้าร้อย gem เนี่ยก็จะได้ในส่วนของห้าร้อยสิบ gem เข้าไปนะครับส่วนอีกสองรางวัลสามร้อย gem เนี่ยก็ได้สามร้อย gem ไปๆก็คือได้ gem ตามจำนวน rate การเติมเงินเลยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการไม่ยากเลยคุณผู้ชมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นในส่วนของ CABAL M อยู่นะครับและอยากร่วมสนุกกิจกรรมนี้ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับทอรัสหรือลิบ้าก็ได้ให้ทำการนะครับ Copy ยู ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับแล้วมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับพร้อมกับบอกเหตุผลหน่อยก็ได้นะครับว่าทำไมถึงเล่น CABAL M นะครับหรือทำไมถึงติดตาม ZRC นะครับแล้วเราจะทำการสุ่มผู้โชคดีที่อยู่ในคอมเมนต์เนี่ยมาประกาศผลรางวัลให้ในวันจันทร์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ในวันจันทร์โดยที่ผู้โชคดีที่รับรางวัลเนี่ย จะได้รับ gem เข้าไปในตัวทันทีเลยนะครับหลังจากวันจันทร์ที่ผมลงคลิปไปเนี่ยหลังจากที่ผมลงคลิปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับ gem ทันทีโดยที่รายชื่อในการสุ่มเนี่ยผมจะลงเป็นคลิปให้ก็จริงแต่ว่าผมจะพยายามลงโดยที่ไม่มีการตัดต่อเลยก็คือเดี๋ยวจะใช้โปรแกรมที่อยู่ในเว็บเนี่ย generate ชื่อให้ดูแล้วก็สุ่มนะครับรางวัลที่สามที่สองที่หนึ่งแล้วก็จะลงแบบพยายามให้มีการตัดต่อตอนที่มีการสุ่มชื่อให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจนะหมายความว่าขอแค่เพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเท่ากันทุกคนนั่นเองนะครับก็ยังไงนะครับถ้าใครที่อยากได้ gem นะครับต้อนรับปีใหม่แบบนี้กิจกรรมง่ายๆแบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับในส่วนของ ยู ไอ ดี นะครับผมจะเป็นในส่วนของข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับ ยู ไอ ดี ถามว่าทำไมต้องให้คอมเมนต์ในส่วนของ ยู ไอ ดี เพราะว่า ยู ไอ ดี เนี่ยสามารถนะครับใช้ในการเติม gem ได้เลยโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องให้ password เพื่อนๆไม่ต้องให้ ไอ ดี นะครับใช้แค่เลขตัวละครอันนี้เนี่ยก็สามารถได้รับ gem เข้ามาในตัวละครได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นผู้โชคดีในส่วนนี้นะครับยังไงก็เข้ามา Copy แล้วก็เช็คตัวเลขดีๆเพื่อป้องกันความผิดพลาดใดๆนะครับ อันนี้เหตุผลที่ให้แจ้ง ยู ไอ ดี เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะได้นะครับ add gem เข้าไปเลยทันทีหลังจากที่เราสุ่มได้นะครับโดยที่จะไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องของการทัก inbox Fanpage เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่สะดวกทักเพจอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับกิจกรรมนี้อย่างที่บอกครับ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ตัวเลข ยู ไอ ดี ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันภายในวันจันทร์นี้นะครับยังไงผมขอบคุณคุณ พี ซี มาณที่ดีด้วยนะครับสำหรับการสนับสนุนคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้ขอบคุณคุณ พี ซี มากๆนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับไปอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับพี่อ่านจากเพจ ZGOTH กันด้วยนะจะได้มีคอนเทนต์ของเกม CABAL แบบนี้นะครับแนวทางผู้เล่นใหม่แบบนี้มาให้รับชมรับฟังกันอีกเรื่อยๆสำหรับวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใน stream วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันบ๊ายบาย